สวัสดีค่ะ วันนี้อิมก็จะมารีวิว เครื่องเย็บ ผ้าค่ะ แบบแม็ก คือลักษณะการใช้เหมือนแม็กเย็บกระดาษเราเลย เนี่ยค่ะ ให้ดูก่อน ก็จะมีหลอดด้ายเล็กๆให้ ตัวนี้ก็จะเป็นเข็ม อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันค่ะ เพราะอิมก็ยังไม่เคยแบบ ลองเย็บเป็นเรื่องเป็นราว เอาผ้าใส่ ไปข้างใต้เนี่ยค่ะ มันก็เหมือนจักรค่ะ มันเป็นจักรเย็บมือค่ะ แล้วก็แม็กไปเรื่อยๆ เหมือนแม็กเลยค่ะ วิธีใช้งาน แม็กไปเรื่อยๆค่ะ มันก็จะด้นให้อะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ด้นผ้าให้เรา ก็ดีตรงว่าประหยัด คือไม่ต้องซื้อจักร แต่มันก็ได้ลายเดียว อันนี้ไว้ซ่อมผ้าก็ได้ ไว้เย็บอะไรเล็กๆน้อยๆได้หมดค่ะ คือสำหรับ ของแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็เย็บได้ เดี๋ยวจะต้องลองแบบหลายๆแบบ ก็เนี่ยค่ะ อ้าตรงข้างล่างมัน แล้วก็เอาผ้าใส่ แล้วก็แม็กไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ อยากได้ลายแบบตรงๆยังไงก็ดึงผ้าเรา แล้วก็ขยับค่ะ อยากได้โค้งก็อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่โค้งให้ดู ใช้ง่ายเหมือนกันค่ะ มันไม่แข็งเกินไป คือเหมือนเราใช้แม็กเย็บกระดาษเนี่ยค่ะ เย็บไปเรื่อยๆ นี่มันทำโค้งค่ะ โค้งก็ได้ค่ะ มันก็ได้โค้งเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าจะให้สวยก็คงต้องลงจังหวะดีหน่อย อันนี้จังหวะอิ่มไม่ดี คือคงต้องทำบ่อยๆจนคล่องอะค่ะ ถ้าใช้บ่อยคล่องก็ลงจังหวะได้ก็ดี ซ่อมผ้าได้แน่ ซ่อมแบบเล็กๆน้อยๆได้ คือจะได้ไม่ต้องมานั่งเย็บมือค่ะ แบบเย็บมือแบบ ค่อยๆสอยไปเงี้ย แต่นี่เขาแบบ เป็นเครื่องมันก็สะดวกหน่อย เป็นคล้ายๆจักร ขนาดกระทัดรัด พกง่าย อันนี้ให้ดูด้านหลังมันค่ะ พอดีทำเร็วไปมันเลยไม่เรียบร้อย แต่ให้ดูเห็นไหมคะ มันก็แน่นในระดับหนึ่ง เนี่ยค่ะ นี่ลายด้านหน้า เป็นระเบียบค่ะ ลายสวย อันนี้ต้นมันนะคะ ต้นด้าย ก็ มันก็ดีค่ะ แต่ว่าปลายด้ายนี่ ถ้าดึงก็ร่อนได้ดังนั้น ด้วยความที่อิ่มอาจจะใช้ครั้งแรกอิ่มเลยไม่รู้วิธีใช้ แนะนำให้เย็บ ตรงนี้ค่ะ ให้เย็บมือเอา แน่นๆเพิ่ม ให้ผ้ามันไม่ ให้ด้ายมันไม่ หลุดออกจากผ้า ตัวนี้เป็นแกนหลอดสำหรับหลอดปกตินะคะ คือหลอดที่เขาแถมมาให้เป็นหลอดเล็ก ส่วนอันนี้จะใช้สำหรับแกนหลอดมาตรฐานเนี่ยค่ะ เวลาสมมุติด้ายหลอดเล็กหมดเราก็เปลี่ยนเป็นแกนหลอดมาตรฐาน ส่วนตัวนี้นี่สำหรับสอยด้าย ใช้สอยด้ายเข้าไปในเข็ม อันนี้เป็นคู่มือค่ะ อันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะคะ เดี๋ยวอิ่มจะลองใช้งาน ถ้าเกิดว่าได้ตัดแพทเทิร์นเสื้อผ้าตุ๊กตา เดี๋ยวจะลองใช้งานให้ดูค่ะ แต่ถ้าใครสนใจก็ขายเหมือนกันค่ะ สั่งซื้อได้ ก็ขายตัวละ 150 บาท มันจะมีกล่องมันด้วยพร้อมคู่มือ ก็คือชุดเนี้ยค่ะที่แถม มีสีแดง สีฟ้า สีเทา แล้วก็ เนี่ยค่ะ บันชมพูบานเย็นเนี่ย ชมพูออกม่วงๆเนี่ย แล้วก็ ชิ้นละ 150 บาท 2 ชิ้นก็ 280 ถ้า 3 ชิ้นขึ้นไปเดี๋ยวลดให้อีกค่ะ ไม่รวมค่าส่งค่ะ ก็ถ้าอยากซื้อก็สั่งซื้อได้ค่ะ สั่งซื้อได้เลย ก็โทรมาก็ได้ ไลน์มาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากค่ะ สำหรับการรีวิวค่ะ สวัสดีค่ะ